สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยวจะแข่งกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านักกีฬาทีมชาติไทยของเราเดินทางไปถึงประเทศจีนแล้วนะครับและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีแหละครับลงสนามฝึกซ้อมนะครับเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูบรรยากาศกันได้แต่ที่สำคัญก่อนอื่นเรามาดูตัวผู้เล่นของโปแลนด์กันสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับเขาเปิดรายชื่อนำโดยสตีเซียกนะครับนำทัพของวอลเลย์บอลโปแลนด์เนี่ยจะเจอกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยครับมาตามนี้เลยดูส่วนสูงอายุได้เลยนะครับเนี่ยฮะตัวเซตเนี่ยก็จะมีคาทาซิน่าเวอร์เนสกาอาลิเซียกราฟกรานะครับบีหลังก็มักดาเลนาสตีเซียกตัวทีเด็ดของเขาคือโหดจัดๆอยู่แล้วหูยสูงสองเมตรสามไม่รู้ไปสูงได้ยังไงขนาดนั้นอายุก็น้อยยี่สิบสี่ปีเองนะครับแล้วก็ยังมีมักวีน่าสมาเชกโอ้โหแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าตัวตบตัวเซตตัวบล็อกคือมาแบบจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ต้องดูเนี่ยฮะส่วนสูงของพวกเธอเนี่ยสูงเหลือเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับโอ้โหทางด้านของเซอร์เนียสกาเงี้ยหรือว่าถ้า ไม่ค่อยสูงแล้วกันเอาว่าไม่ค่อยสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยไม่ค่อยสูงนะครับลิเบโร่นะครับก็เป็นตัวรับอิสระก็ทางด้านของสเตนเซลนะครับส่วนนักกีฬาไทยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสบายครับเรื่องอาหารการกินเนี่ยโอ้โหทีเด็ดครับสบายอกสบายใจครับเห็นภาพแบบนี้ทุกคน happy นะครับกินเอ็มซ้อมหนักอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วและโค้ชออสก็ลงสนามฝึกซ้อมไปแล้วนะครับคือเขาจะซ้อมทั้งเช้าทั้งเย็นก็เดี๋ยวติดตามดูบรรยากาศกันแต่ละช่วงแล้วกันเพราะว่าแต่ละช่วงก็จะซ้อมไม่เหมือนกันนะครับอย่างช่วงเช้าอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เน้นอะไรหนักมากเพราะว่ายังมีอาการล้าของนักกีฬาอยู่นะครับถ้าเราไปหวดหนักมากๆจัดหนักมากๆเนี่ยมันก็อาจที่จะเขาเรียกว่าอะไรสร้างอาการบาดเจ็บโดยไม่จำเป็นได้แต่ก็มีเน้นเทคนิคแท็กติกบางอย่างเนี่ยนะครับแต่ขออนุญาตเล่าแล้วก็ชมบรรยากาศในการซ้อมไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่านครับเปิดยอดเงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงในการแข่งครั้งนี้นะเออจะได้แบบชัดเจนตัวเลขกันไปเลยเนี่ยนะครับคือครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดชาตินะครับแปดทีมที่ดีที่สุดจะเข้าสู่รอบ final ประกอบด้วยเจ็ดทีมที่ผลงานดีที่สุดกับเจ้าภาพเนี่ยนะครับเงินรางวัลนะครับต้องบอกว่าที่จะได้กันเนี่ยชนะได้กี่บาทนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เป๊ะมากนะก็ต่อแมตช์เนี่ยคนที่ชนะจะได้รับ เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทส่วนผู้แพ้เนี่ยนะครับก็จะได้รับประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับประมาณแสนสี่ว่างั้นเถอะนะครับเงินรางวัลสำหรับทีมอันดับหนึ่งถึงแปดก็จะมีออกมาด้วยนะอันดับหนึ่งคุณก็ได้สามสิบสามล้านโอ้โห นะครับแชมป์สามสิบสามล้านรองแชมป์ สิบหกจุดห้า ล้านโอ้โหอันดับสามสิบล้าน โอ้โหเยอะเว้ยเฮ้ยเอาสาวๆนะฮะตีกันเข้าไปซ้อมกันเข้าไปนี่เอาตัวเลขมาวัดเลย <laughs> โอ้ต้องบอกเลยครับว่าพอเงินมาการแสดงไปนะเอาจริงนะเออเฮลั่นลั่นเฮลั่นลั่นสามสิบสามล้านต้องบอกว่า มันมันก็เป็นสำหรับทีมอันดับหนึ่งนะเราไม่ได้ถึงตรงนั้นหรอกแต่มันเห็นตัวเลขแล้วมันแววตาไงโอ้โหนะเออหรือว่าอันดับสี่นะครับหกล้านอันดับห้า สี่ล้านสามอันดับหก สองล้านแปดนะครับอันดับเจ็ดเนี่ยประมาณ เอ่ออันดับเจ็ดประมาณสองล้านหนึ่งนะครับแล้วก็อันดับแปดล้านสามนะครับเอาง่ายๆเข้าแค่ที่แปดก็มีเงินตุนไว้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเนี่ยถ้ามีใครได้ไปก็ได้ไปประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น หรือล้านหนึ่งครับโหโคตรเยอะทุกคนนะฮะและตำแหน่งเอ่อยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งเนี่ยเจ็ดตำแหน่งนะครับตำแหน่งละหมื่นดอลลาร์ก็ประมาณ สามแสนสามหมื่น เนี่ยครับโค้ชออสก็ต้องแจ้งนักกีฬาด้วยนะ <laughs> นอกเหนือจากแท็กติกโอ้โหอันนี้ก็เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จนะครับก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจเล่นนะครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับซึ่งนักกีฬาของเราเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมสุดอะนะถ้าตอนนี้เนี่ยโอ้โหจัดเต็มอะโอเคแหละเราก็ทราบรายละเอียดกันไปแล้วแต่ว่าโค้ชเนี่ยเขาซ้อมเช้าซ้อมเย็นอย่างที่บอกแล้วมีเข้าฟิตเนสอีกนะโอ้โหผมเห็นแล้วแต่ละคนนี่แบบครั้งนี้มันจะไม่เต็มที่ได้ยังไงไหวผมว่าคราวนี้นี่แบบมันมันพร้อมมากๆก็เหลือแต่ว่าวันแข่งอาจจะทำได้เหมือนที่โค้ชออสต้องการมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยแฟนบอลเนี่ยหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยแฟนกีฬาก็แล้วแต่มั่นใจครับว่าอย่างน้อยๆเราจะได้เห็นทีเด็ดของนักกีฬาชุดนี้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองฟังโค้ชออสสัมภาษณ์ดูครับ
ก็ก็เป็นไปตามแผนนะครับ เพราะว่า โดยตัวผมเองก็คุ้นเคยกับสโมสรปักกิ่ง เพราะว่าก็อยู่ที่นี่มา สาม ปีนะก็ทราบดีแล้วก็คุ้นเคยกับฝ่ายบริหารของของที่นี่แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์ที่ที่เคยเป็นนักกีฬาเก่าก็เป็นอยู่ฝ่ายบริหารแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เราต้องการเราต้องการความสะดวกสบายเหมือนกับที่เราอยู่ในแคมป์ทีมชาตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสนามฝึกซ้อมคือเขาก็ให้สนามแข่งจริงเลยนะก็ก็ฝึกซ้อมดีมากแล้วก็ facility เราใช้ทุกอย่าง ครบครันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราใช้ได้หมดเลยที่นี่นะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าอาหารเนี่ยทางสโมสรปักกิ่งก็จัดให้เราอย่างดีอย่างเต็มที่เพราะว่าก็เหมือนมาตรฐานเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติของจีนนะครับอันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในในการอยู่ที่นี่นะอยู่โรงแรมที่พักที่นี่ก็สะดวกไม่ต้องเดินไกลมากไม่ต้องเดินทางนะครับเราก็สะดวกสบายนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาก่อนนะอย่างน้อยก็สามวันในการที่จะปรับตัวพรุ่งนี้เนี่ย กำลังที่จะประสานงานอยู่ทางโค้ชฝนคุณก็ประสานกับทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนนะครับเราอาจจะได้ไปซ้อมที่สนาม แข่งขันหรือสนามฝึกซ้อมจริงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไงแต่ว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับในทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรปักกิ่งนะครับเรายังมีสถานทูตไทยนะท่านอัครราชทูตไทยก็ได้มาให้การต้อนรับที่สนามบินแล้วแล้ววันนี้ก็จะเลี้ยงต้อนรับเรานะครับคงไปทานอาหารไทยกันนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารไทยจากสถานทูตก็จะมีให้กับทีมเราทุกวันนะครับอย่างน้อยก็น่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะนักกีฬาก็จะได้กินอิ่มแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วก็คงจะมีอีกสักหนึ่งวันนะครับท่าน ท่านทูตก็จะเลี้ยงอีกหนึ่งวันในวันหยุดนะคาดว่าน่าจะเป็น ประมาณวันที่เจ็ดนะครับประมาณวันที่เจ็ดมื้อกลางวันอีกอีกอีกหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็คือณตอนนี้ก็ทางทางปักกิ่งแล้วก็ทางประเทศจีนเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์กับคนไทยที่อยู่ในปักกิ่งนะครับได้มาชมมาเชียร์ที่สนามแข่งขันเดี๋ยวถึงเวลาที่ไปซ้อมก่อนที่จะแข่งขันจริงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะตอนนี้เนี่ยเราทราบว่าสนามใหญ่มากนะเป็นสนาม ที่ใช้แข่งโอลิมปิกนะครับเราก็คงจะต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพของนักกีฬานะครับวันนี้ก็เราก็ทำการปรับตัวเพราะว่าเดินทางมันเหนื่อยมันมันใช้เวลานานพอสมควรในการเดินทางวันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ได้ซ้อมหนักมากนะครับก็เน้นในเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ จิตใจนะครับความพร้อมด้านจิตใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าฟิตเนสกันนะแล้วตอนเย็นเนี่ยครับเราจะฝึกซ้อมในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะครับ